ลิเดียเผยภาพอบอุ่น น้องดีออนกลับบ้านแล้วจ้า ลืมตาแป๋ว กลับบ้านแล้วจ้า น้องดีออนลูกชายคนสุดท้อง ท่ามกลางความดีใจของพี่ๆทั้งสองคน อย่างน้องเดมี่และน้องดีแลนก่อนอื่นเลย ทีมงานขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของลิเดียและแมทธิว ล่าสุดมีลูกชายที่น่ารัก เป็นแก้วตาดวงใจอีกคน ชื่อว่าน้องดีออน ที่ในตอนนี้ได้กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคุณลิเดียได้ออกมาโพสต์ภาพแห่งความสุขที่กลับมาถึงบ้าน พร้อมระบุข้อความ Little Burrito ในเวลาต่อมาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ ยกตัวอย่างเช่น งุ้ย วันนี้ดีออนเหมือนคุณพ่อน่ารักจังเลย คุณแม่ลิเดียควรมีลูกเยอะๆ น่ารักทุกคนจริงๆค่ะ อะไรเนี่ย baby แค่ 2-3 วัน อะไรจะลืมตาโตขนาดนี้ นี่มันยุค 5G ของแท้ หนูหล่อมาแต่เกิดของแท้เลยนะ เป็นต้น ยังไงก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ